ทางพรรคเพื่อไทยจึงขอเสนอในสองส่วน ทางภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์นะคะ ภูมิรัฐศาสตร์เองเนี่ยขอเสนอห้ายุทธศาสตร์ค่ะ อันแรกก็คือเรื่องของการรักษาสมดุล นะคะ เราต้องไม่เราเป็นมิตรกับทุกฝ่าย เราไม่เลือกข้างใคร แต่เราเลือกข้างผลประโยชน์ของประเทศไทยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องกระจายอำนาจความเสี่ยงเป็น multiple alignment กับทุกขั้วอำนาจ เราต้องดำเนินความสัมพันธ์อยู่บนความยืดหยุ่นและก็ปฏิบัติได้จริงสำหรับสหรัฐเองเนี่ยเสนอว่าให้เราเน้นความร่วมมือให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ให้เขาเห็นความสำคัญของประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่น ว่าเราเป็นเกตเวย์ของอาเซียน และเรามีน้ำหนักที่จะช่วยเหลือเขาได้มากกว่า เพราะเราเป็น bridge builder เราเชื่อมได้ทุกฝ่าย ในยุทธศาสตร์ที่สองที่ฉันขอเสนอว่าเราต้องมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นกับมหาอำนาจระดับรอง ไม่ว่าจะเป็นตัวอังกฤษ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย หรือสหภาพยุโรปเองเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญกับเขา ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่สามก็คือ เราต้องขับเคลื่อนหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับประเทศในอาเซียน ระยะยาวเนี่ยต้องสานต่อการเปลี่ยน ความขัดแย้งเป็นความร่วมมือให้ได้ ยุทธศาสตร์ที่สี่ โดยเฉพาะยิ่งใน multipolar world นะคะ เสนอให้เราสร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศที่เริ่มมีบทบาทในการกำหนดระเบียบโลกใหม่ อย่างเช่นโลก global south เป็นต้น ส่วนยุทธศาสตร์ที่ห้าเสนอให้เราสร้างอำนาจต่อรองของตัวเอง นั่นก็คือจะเชื่อมไปจนถึงว่าเราต้องมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้ เชื่อมไปจนถึงเรื่องของภูมิเศรษฐศาสตร์ที่ดิฉันกำลังจะเสนอ